ชอบแต่งตัวธรรมดาดีกว่าครับ ให้เขาไม่รู้ว่าเรารวยอ่ะดีกว่าไปอวดให้เขารู้ว่าเรารวยอ่ะไม่ work ครับ เอเอมองอะไรนะเอโอ้โหโอ้โหโอ้โหไอตอนเปล่าวะนะไอสัตว์ขับรถยังไงไอตอนเปล่าวะ ไอเหี้ยยังไม่เอารถมาให้กูเลยเนี่ย มองไหมชักไม่ค่อยดี
ใช่เหรอ
สวัสดีครับพี่
คั่ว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 เออสวัสดีครับน้อง
อะไรนะพี่
เย้แฟนกูยังไม่ได้เลยเนี่ยอันนี้ชุด JK ใหม่เลขอะไรอ่ะ ชุด J
ชุดแก๊งไงพี่
เออเลขอะไร
พี่ นี่พี่ดูอะไรนี่พี่ตีพี่ดูอะไรนี่
เออ ไหนอะ
อุ้ยผมถอดกรอบไม่ได้ว่ะผมอยากให้พี่เห็นเสื้อข้างในจัดอะเลขเลขแรกอะ
ทำไมอ่ะ เลขหนึ่งเหรอ
ที่ต้องได้เห็นอะ
ทำไม
ไม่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 หนึ่งพี่เลขแรก
เฮ้ยเกาะใหม่สวยนะนี่
ดูรองเท้าแก๊งเราด้วย
ไหนอะ
ครับขอโทษทีนะครับ
พี่ลงมาดูสิก็พี่ลงมาดูสิ
อ๋อห่วยมันแทบมองไม่ออกเลยไอ้เหี้ยเติมมาอยู่น้อยนึงไอ้เหี้ย
เอ้าก็ใช่ไงพี่แบบ
มึงเติมมาเยอะๆเลยกางเกงกันเนี่ยต้องกางเกงแก๊งเราเนี่ยเหรอกางเกงใหม่เนี่ยเหรอ
ถือแบบ
กูก็มีนะกางเกงเนี้ย
กางเกงมี
ชีวิตจริงอะ
กางเกงมีหลายตัวพี่กางเกงมีสามตัว
กางเกงมีเลขอะไร
กางเกงมีสามตัว เลขอยู่ในทีเชิ้ตเลขแรกๆเหมือนกันพี่ลองเลื่อนดูอะมันมีกางเกงยีน custom ตัวหนึ่งอะ
อ่ะโอเคยีนคัตตอม
แล้วก็มี
เสื้อแล้วเสื้อ
เกงยีน
เกาะอะ
เสื้อไป เกาะก็อยู่ใน
เสื้อ
bullet เลขสี่
ไหนสีแล้วเสื้อ
เสื้ออยู่ในโทโซ่เลขแรกแรก
เราเต็มเหมือนไม่เล่นแล้วครับเราเต็ม
แรกแรกๆเลย
ไม่ต้องรอเลย แรกๆเสื้อแรกๆเลยโอเค
ใช่
มีอะไรอีกไหม
ข้างหลังจะเป็นรูปคนคนหนึ่งแล้วก็มีฟอนต์แล้วก็มี
แล้วก็หนึ่ง ฟอนต์
สีม่วงๆใช่พี่
โอเค มาลุงแม็กมาวางไว้เหรอ สวัสดีครับเจ้าเสือพันหลังโอ้ ประเทศนี้ก็ดีนะ ชนกันชิบหายอะ เราจะจำทำไมครับในเมื่อเรามีแชทให้จำจริงปะ เอเอมองอะไรนะเอเอมองอะไร ไหนวะเลขแรกๆอ๋อนี่ไง นี่หรอ นี่หรอ JH จูโฮ JH จูโฮไอสัตว์รั่วจัด อันนี้อ่ะเอ้ยจันทร์อังคารเว้ย เกิดคำถามอยากรู้มากมายฉันไม่ได้ตั้งใจ ไหนยีนนะ โอ้ย JK ว่ะไอ้เหี้ยเก่งเจง JK เลยว่ะ ไหนยีนวะ นี่เหรอจันทร์อังคาร เยส เมนอินแบ็ก เย็ดเอาเจ็ด เอาเรื่องจัดเสื้อจันทร์อังคารนี่ไงเสื้อจันทร์อังคาร เย็ด หล่อจัด หล่อจัด มวยแล้วมองอะไร ฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำให้มวยได้อย่างนี้ โอ้ใครเข้ามาวะเนี่ย
ทำอะไรอะพี่ พี่ตีทำอะไรอะพี่
แต่งตัวดีเง่า
แต่เมื่อกี้พี่หล่อพี่ เฉียดเนี่ยพี่ พี่ตีพี่ตีพี่ดูข้างหลังดิพี่ตี
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เกงอะไรวะเอย เอย
ไอ้ปานะสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอาติ แฟรงค์มีกางเกงแก๊งด้วยเหรอ
ใช่พี่ก็อันที่ผมใส่ก็ของเราแล้วก็อัน
ไหนอะอันไหนอะ
นี่ไงพี่
เกงอะไรเกงแก๊งเหรอ
มึงทำถุงมือ JK ดิไอ้แฟรงค์
ได้
<laughs>
ถุงมือต้องมีแบบ JK ดิวะแบบ
เอาถุงมือยังไงพี่
อันนี้รองเท้าด้วยเหรอแฟรงค์
เท่ๆ
ใช่พี่รองเท้าด้วย
เท้า JK เหรอ
ใช่พี่ใช่ใช่ใช่ นี่ถ้าผมถอดกางเกงอ่ะพี่เห็นเลยเออแต่ผมเปลี่ยนชุดไม่ได้
เออ
อันนี้มันปกอ่ะ มันเหมือนตัวเจเราอ่ะ
เออแล้วจะบังอีกนานไหมเนี่ย ให้แฟรงค์
<laughs>
ไอ้เหี้ยคนไม่แต่งเสร็จอะ
โอเคโอเค อะไรอันนี้พี่ใส่ผ้าพันคออะไรดิพี่
แนวลูกทุ่ง
แนวลูกทุ่ง
ไอ้หนุ่มทรงเช้งมันเซ็งจนท้อ
และ
ไอแฟรงค์ทำเองเหรอกางเกงอะ
<laughs> รักสาวทรงซอพี่แม่น้องออนิว
เออ แม่น้องออนิว
เลยจะไปผ่อนฟรีดาวน์อะพี่
ไอ้หนุ่มทรงเช้งมันเซ็ง
อะไรนะพี่ไหน
ทำเองเหรอ
จนท้อ
รออะไรอ่ะพี่
เราแต่รองเท้าไม่สวยจริงนะไอ้แฟงกูบอกกันรองเท้าไม่สวยจริง
เหลือเสื้อ ไม่สวย
ใช่รองเท้าไม่สวยจริง
รองเท้าอะไรเนี่ยแฟรงค์ไนกี้เห
ไม่สวยหรอ
ไม่สวยจริง
รอทำ
ไม่สวย
รองเท้าไม่สวยจริง
ไนกี้เลย
เออไม่สวยสัตว์ ดาบกูอยู่ไหนเนี่ย
ก็เขาก็โอดี้มันให้ผมไปซื้อรองเท้าอ่ะ
ดาบกูอยู่ไหนไอ้แฟง
เอาผมจะรู้กับพี่ไหมล่ะ และเหลือเนี่ยฮูดซิกไนของพี่ไนนะ
เนี่ย
เออ
ส่วนฮูดพี่จะเอาอยู่ไหมเนี่ยผมเห็นเขาลงกันลืมล่ำแล้วเนี่ยพี่เวท ฮะพี่แวด
นะ เอาเนี่ย
ฮูดพี่อ่ะผมเห็นเขาลงไปแล้วนะ
อันนั้นมันอันเก่า
อันใหม่สวยสวยด้วย
อันนั้นอันเก่า
เอาเหรอสวยด้วยนะ
ใช่
อันนั้นสวยนะ
ไอ้แฟงดาบเราหาย ไอ้แฟงดาบเราหายจริงๆนะเนี่ย
พี่หาดูดีๆพี่
ดาบหายดาบกูหาย
อยู่ในเกาะเอา
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา
ขอบคุณครับขอบคุณน้องไอซ่าครับ
ไปไป
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา
พี่ตีผมไปแล้วนะพี่
ไปเลยไปเลยเอ้ยเฮียหายไปไหนวะ อ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
พี่แวด
ขอบคุณน้องไอซ่าครับ5 sub ครับขอบคุณครับ
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา
ขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณจากใจจริงครับน้องไอซ่าขอบคุณครับ5 sub ครับ5 gift sub ขอบคุณครับขอให้น้องไอซ่ามีความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งใดสิ่งใดขอ
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา
คิดสิ่งใดสิ่งใดขอสมความปรารถนานะครับร่ำรวยเงินทองมั่งมีสีสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บไม่มีมารผจญโรคสัตว์ใดๆเข้ามาก้าวก่ายในชีวิตนะครับ
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา
ไม่มีมารผจญโรคสัตว์ใดๆเข้ามาก้าวก่ายในชีวิตนะครับเป็นที่รักครอบครัวเป็นที่ทุกคนส่งอะไรมาคืนกลับไปร้อยเท่าพันเท่านะครับอาริกาโตโกไซมัดน้องไอซ่าขอบคุณครับแล้วครับผม
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา
558 โอ้คุณน้องไอซ่าครับกีบให้อีก1 sub นะครับผมขอบคุณครับเจริญสุขเจริญสุขครับอายุมั่นขวัญยืนนะครับร่ำรวยเงินทองนะฮะกราบขอบคุณมากครับแล้วก็ผม จะแต่งยังไงให้มันเท่ดีวะ จะแต่งไงให้เธอมารักดีวะ จะแต่งไงให้แบบไอ้หนุ่มทรงเช้งอ่ะมันเส่งจนท้อ เอา ดาบมีแล้วแล้วก็เหลืออะไรวะ เชน
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา
โอ้ย กี่กิฟต์ซับแล้วเนี่ย เอา
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา
ขอบคุณครับขอบคุณน้องไอซ่าครับโอ้ขอบคุณครับน้องชายพี่น่ารักมาก โน้ตหนึ่งแล้วยังน่ารักอีก
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณน้องไอซ่าครับขอบคุณครับใครที่ sub ไปอย่าลืมแฮชแท็กน้องไอซ่าด้วยนะครับขอบคุณมากครับขอบพระคุณมากครับ
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา
<laughs> ขอบคุณจากใจจริงครับน้องไอซ่า gift 10 gift sub แล้วครับ น้องเลิฟโอ้ย เออ
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา
โดนหนีบไอสัตว์ เออไอเหี้ยธนาคารไอสัตว์ เฮ้ย ธนาคารธนาคารธนาคาร
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา
ขอบคุณครับขอบคุณน้องไอซ่าครับ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ ไอสัตว์เอ้ย น้องไอซ่าแป๊บนึงนะพี่ขอขับรถไปนี่ก่อนนะอะ
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา
โอ้ยน้องไอซ่า ชิบหายแล้วกูกลับยังไงวะเนี่ย โอ้ยเชี่ยรถคุยเลยว่าได้สัตว์แรงชิบหาย ขอบคุณน้องไอซ่าครับกี่ gift sub แล้วเนี่ยพี่ไปไม่ทันแน่นอนเลยว่ะช่างแม่งเหอะ ไอ้เหี้ยแม่งไปไม่ทันไอ้สัตว์ขอบคุณครับขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณจากใจจริงนะครับน้องไอซ่าขอบคุณครับ น้องเลิฟ โอ้โหแม่งจัดให้กี่ gift sub แล้ววะ ไอ้เหี้ย แม่งไม่มีเบาเลยดิตัวนี้ไม่มีเกียร์ R ด้วยดิ โนถอยอะ แล้วมันใส่ไม่มีถอยเลยดิ โอ้ยหนีบนิ้วไอ้ที่เป็นรอยเลยดูดิ โอ้น่าไม่เห็น
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา
13 gift sub แล้วโอ้โหขอบคุณครับขอบคุณน้องไอซ่าครับ14แล้วไอ้เหี้ยเอา โอ้โหโนหนึ่งจริงๆไอ้เหี้ยใครดูพี่เนี่ยแทบจะเป็น sub ทุกคนแล้วปะถ้าพี่ปลด ไม่ใช่ เฮ้ยไปด้วย ถ้าพี่เปิดโหมด sub เนี่ยคือพิมพ์กันได้ปกติแล้วเนาะเพราะว่าเขา gift sub ได้ทุกคนอะไม่มีใครไม่ได้อะเอาง่ายๆ เฮ้ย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 หยุดหน่อยครับหยุดหน่อยหยุดหน่อยครับไปส่งหน่อยได้ไหม
อ่าหนู ได้ค่ะ
ครับผมครับ
อันไปส่งที่ไหนครับ
ไปส่งเบิกรถครับ
โอเคค่ะ
อันนี้ทำอะไรครับนี่ทำอะไรคนเดียวเนี่ย
หนูจะไปทำเคสครับ
โอ้โอเคเหรอครับชวนแฟนไปด้วยก็ดีนะอันตราย
โดย อืมมันนะไม่เป็นไรครับหนู
อ่าโอเคโอเคโอเคไม่ต้องตะกุกตะกักขนาดนั้นก็ได้โชคดีครับโชคดี